สวัสดีค่ะ แสนดี แสนดีของสำราญค่ะ
ก็ sandy ก็จะเป็นผู้หญิงเชิมๆเปิ่นๆโกโก้อะค่ะ ก็จะเป็น ผู้หญิงบ้านนอกที่เข้ามาทำงานในออฟฟิศที่ดูเก๋มีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ปกติเนี่ย sandy เนี่ยเวลาไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยก็ต้องไม่มีคนรับอยู่แล้ว เพราะว่าเธอเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่มีการแต่งตัวที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ สีสันเนี่ยเจิดจรัสมาก แต่อยากรู้ไหมคะว่าแสนดีเนี่ยเข้ามาทำงานในออฟฟิศนี้ได้ไงต้องติดตามค่ะ ตอนแรกก็จะแบบว่า คนนี้เหรอเป็นพระเอก <laughs> เปล่าเพราะพี่เต๋าเนี่ยเขาจะแบบขาวมากอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอุ้ยเจอแต่แบบพระเอกขาวๆอะไรอย่างเงี้ยเริ่มไปนานๆเรื่อยๆเราก็จะแบบเริ่มแกล้งพี่เต๋าค่ะพี่เต๋าน่าแกล้งใช่ใช่ <laughs> พี่เต๋าน่าแกล้งจริงๆ <laughs> กินไอติมหรืออะไรล่ะอ๋อน้ำ
กินน้ำกินน้ำเอาน้ำมาให้เห็นไหม
ไม่ต้องเมื่อกี้กินอยู่เมื่อกี้เห็น
เนี่ยครับเขาจะมาแบบว่าผมขาวไงแล้วพอเวลาเข้ากล้องมันก็จะดูอ้วนๆนิดนึงเขาจะด่าผมว่าอ้วน เลิกกินได้แล้วอ้วนอะไรเงี้ยก็จะแบบ โดนว่าแล้วผมก็เลยโดนเรียกว่าอ้วนตลอดเลยในกองถ่ายผมก็เลยเริ่มมีปมแล้วหรือว่าเราต้องไปลดน้ำหนักดีอะไรเงี้ย
แต่ไม่เคยลดนะแต่ไม่เคยลดเลย
แต่ไม่เคยลดกินตลอดกินตลอด
พี่เต๋าเขาจะแบบอ้วนๆมีแก้มอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
สักหน่อยก็คงมาดึงพุงผมละ
<laughs> ดูคู่ปรับสลับร่างใช่ไหมเราก็แบบพี่เต๋านี่เล่นเล่นสมจริงมากก็จะชอบมาแซวเขาว่าพี่เต๋า
มาแซวหรือซื้อจริงๆชอบมาถามผมพี่เต๋าเป็นไหมเนี่ย
<laughs>
เป็นจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
เอ อะไรเงี้ยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าเก้าเนี่ยผมต้องยอมรับว่า
เป็นเป็นเป็น
เขากล้ามากที่รับบทนี้เสื้อผ้าเขาแต่ละชุดนี่แบบว่า5สี6สีนะฮะคนปกติไม่ใส่กันนะครับผมแต่ว่าน้องเก้าใส่เพราะเป็น character ของเขาในเรื่องแต่ว่ารับรองว่าคนดูต้องรักตัวละครตัวนี้แน่นอนแสนดีครับผมผมเหรอครับก็จะเป็นฝ่ายครีเอทีฟขายโฆษณาก็จะแต่งตัวแบบ art หน่อยแนวติดๆหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะเป็นคนคอยปกป้องแสนดีเป็นคนเป็นห่วงเป็นใยอะไรเงี้ยครับผม
ขอฝากนะคะละครเรื่องแสนดีนะคะก็ทุกคนนะคะก็ตั้งใจทำเต็มที่มากๆค่ะก็เป็นอะไรที่พลิกบทบาทเก้าแล้วก็ ยากสำหรับพี่เต๋าเนาะเก้าก็ฝากแสนดีด้วยนะคะทางช่อง ทีวีดิจิตอล true4u ค่ะ
ค่ะสำหรับไอซ์เป็นฟ้าใสค่ะ ก็เป็นเลขาของพี่ตองภัครมัยค่ะ ก็เรื่องนี้ character ก็เป็นร้ายๆค่ะ ร้ายแบบแอ๊บแบ๊วใสๆมนุษย์สองหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
นั้นรับบทเป็นแทมแทมนะคะ ก็จะเป็น graphic design นะคะ คือในเรื่องก็จะเป็นบุคลิกห้าวๆเหมือนตัวเองเลย แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับหงหยกในเรื่องนะคะ ก็จะ เหมือนกับตามน้ำไปถ้าจ้า ถ้าค่ะโอ้ยให้พูดก่อนได้ไหมถ้าสมมติเขาคิดอะไรเราก็แบบตามเขาไปด้วย เขาไม่ชอบนางเอกเราก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้ค่ะ
หงหยก AF10 นะคะ รับบทเป็นหงหยกเนี่ยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้เล่น Series ด้วย แล้วก็ได้ใช้ชื่อตัวเองในละครด้วย <laughs> ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะหงหยกใน Series ก็จะเป็นคนที่ดูมั่นใจหน่อยอะค่ะ นางออกจะแบบ วินวีนนิดนึงเวียงเวียงแต่ก็เป็นคนที่ทำงานได้ดี แต่จริงๆแล้วคืออยากเป็นครีเอทีฟแต่ว่ากำลังเป็น AE อยู่ แล้วก็จะไม่ชอบนางเอก เพราะว่าเขามาแย่งงานเรา
ค่ะก็สำหรับไอซ์ก็จะเป็นเวิร์กช็อปตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าต้องหา character ที่ร้ายแต่ว่าไม่ให้คนดูรู้สึกว่าแบบเกลียดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้คนดูรักตัวละครร้ายๆตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่acting coach แล้วก็ผู้กำกับก็จะช่วยแบบว่าดูให้ว่าเราควรจะเป็น character แบบไหนที่แบบร้ายแล้วคนดูยังขำก็จะต้องใส่ความแบบว่าความแบบไม่ค่อยฉลาดเข้าไป
เหมือนแบบเป็นตัวเองเลยค่ะ เป็นตัวไอเองเลย
อันนั้นก็ง่ายมากทีเดียวเชียวอ๋อ ไม่ค่ะก็ต้องใส่นิดนึงให้มันดูแบบว่า โอ๊ยคนดูก็จะแบบเพลียเพลียโอ้อุตส่าห์จะร้ายทั้งทียังโง่อีกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่
ตอนนั้นก็มีเวิร์กช็อปตอนแรกก็ไปแบบไปติวกับพี่ตูน พี่ตูนก็จะเป็น acting coach ของในเรื่องนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าหา character ว่าเออประมาณไหนที่แบบพี่เขาอยากได้ คือคนห้าวเนี่ยมันมีหลายระดับ ห้าวแค่ไหนห้าวเป็นแบบแมนเลยไหมหรือจริงๆห้าวก็คือยังเป็นแบบผู้หญิงห้าวอะไรเงี้ยค่ะ ก็หากันอยู่สักพัก แล้วก็พอหาเจอแล้วก็เล่นได้ แล้วมันก็ flow มันก็แบบสบายแล้วเป็นตัวเองเลยค่ะ พอแบบไปเรื่อยๆก็เริ่มเอ้ยนี่เป็นตัวเองนี่หว่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือจริงๆแล้วว่าคือไม่ได้ห้าวเป็นแบบสวัสดีฮะอะไรเงี้ยเราไม่ขนาดนั้นก็ยังมีความเป็นผู้หญิงอยู่ แล้วมันก็ในบทในเรื่องอะไรเงี้ยคือด้วยความเป็น graphic design มันก็ต้องแบบเท่ๆอยู่แล้วค่ะ ก็รับกันพอดีโชคดีค่ะ
ส่วนของหงหยกก็ต้องเขาก็จะสอนเรื่องความเชื่อให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นจริงๆ เพราะตอนแรกหนูก็เกิดการกลัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเราไปว่านางเอกบ่อยๆ หรือว่าแบบไปคอยแบบ จิกกัดไปคอยทำไม่ดีใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยคนดูจะไม่ชอบเราหรือเปล่า แต่คือแบบจริงๆแล้วการแสดงคือเราต้องไม่กลัวที่จะเล่นนะคะมันก็คือ ให้รู้สึกว่าเราเข้าใจตัวละครจริงๆว่าเขาทำแบบนั้นเพื่ออะไรเขาทำไมเขาถึงไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเข้าใจตัวละครมากขึ้นเราก็สามารถ โฟลว์มากขึ้น
ไอซ์นะคะซีนแรกที่เข้าด้วยกัน มันเป็นซีนในห้องประชุมก็ยังแบบเออไอซ์คือมันเหมือนแบบเขายังเล่นอะไรไม่ได้มาก ห้องประชุมก็นั่งแบบหน้าแบบเล่นหน้าเล่นตาก็เล่นแบบ อะไรเงี้ยตามสไตล์เขาที่เขาถนัด มีอยู่ซีนหนึ่งค่ะ ที่เขาต้องพูดบท แล้วก็เดินเข้ามามีแบบมีการทั้งเดิน ทั้งมี dialogue มีการแบบพอยหน้าแล้วเดินออกอะไรเงี้ยเราจึงได้เห็นค่ะว่าการเล่นของไอซ์นั้นเนียนมากเหมือนเป็นตัวจริง คือเหมือนแบบเฮ้ยแบบเป็นตัวแกหรือเปล่ามันเนียนขนาดนี้
สวมบทบาทเราอยู่บ้านน่ะเราก็ต้องเล่นแบบทำการบ้านมาก่อนเล่นให้พ่อให้แม่ดูว่าแบบ
ใช่เปล่า อ้าว
ร้ายแบบนี้โอเคไหมแม่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยถ้าแม่รู้สึกว่าเกลียดเราเมื่อไหร่แม่ก็จะโอเคค่ะเราก็จะแบบพยายามเล่นทุกเม็ดอะเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าแบบบางทีเรามือใหม่เราก็จะไม่รู้ว่ากล้องจะตัดเรามาตอนไหน
ก็ใช่ อ่ะ
เพื่อนก็จะแซวตลอดว่าเล่นอะไรตลอดเวลาบางทีกล้องถ่ายฝั่งนู้นอยู่จะเล่นอีกยังเล่นอีก
ต้องหันหลังให้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยวันนั้นถ่ายเป็นเห็นเป็นซีนที่นานมากใช่ป่ะคะ
ผ่านหลังถ่ายผ่านไหล่แต่ว่าแบบ
ผ่านหลังตอนเล่นผ่านหลังตอนเต็มมาก
เล่นหน้าเล่นตาติดฉลาม
ใช่ใช่ค่ะไม่มีไม่มีไม่มี
ก็ มีก็ทางนี้เลยเขาจะชอบแบบหาเกมมาหาเกมมาให้เพื่อนๆเล่นตลอดเวลาแล้วก็คนแพ้จะต้องโดนทำโทษ
อ๋อ
อ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าอ่ะพอนึกเกมนี้ออกก็เลยนึกออกเลยนะคะคือมีวันหนึ่งเล่นเกมกันไอเขาเรียกตึกถล่มแล้วก็เล่นกับเนี่ยหลายคนเลยแซลมอนด้วยหลายคนไอที่มันเป็นเลื่อนๆนะคะแล้วพอเล่นเสร็จเราก็มีพนันกันว่าถ้าใครแพ้คนนั้นเต้นนะ ลมพัดตึง เพ <laughs> ลงอ่ะ
พูดได้ไหม
สาวเลยยังรอคือแบบเอ้ยต้องเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดดูใน YouTube ว่าเอ้ยคนที่เขาเต้นเด็ดมากเอาแบบคนนี้เลยสรุปไอซ์แพ้ กับน้องผู้ชายอีกคนนะคะไซมอนในเรื่อง ไม่เต้นค่ะทุกวันนี้ยังไม่ได้เต้นเลยค่ะคือขี้โกงมากขอบคุณที่เตือนนะวันนี้ก็ต้องเต้นด้วยละกันอุตส่าห์ลืมไปแล้ว
ตอนนี้เลยป่ะ
ตอนนี้เลยเปล่า
ไม่ อายบ้างอายบ้าง
อ๋อเหรออ่ะโอเคไอก็อายอ่ะ
ก็ฝากติดตามนะคะ Series แสนดีนะคะจะ on air ประมาณตุลาคมนี้นะคะทางช่อง true4u ค่ะสามารถรับชมได้ผ่านทางช่อง
นะคะถ้าเป็นช่องของ True Vision นะคะก็ติดตามได้ทางช่อง2นะคะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นทีวีดิจิตอลนะคะก็ทางช่อง 24 ค่ะแล้วก็ช่อง 4 กับช่อง 34 นะคะในจานดาวเทียมค่ะ
ใช่ค่ะก็ติดตามกันได้นะคะค่ะ